สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ผมก็ คิดว่าคงจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ผมก็ น่าจะชัวร์นะครับ น่าจะชัวร์นะครับ ผมคงไม่มี ก็สูตรตัดดับตัดอะไรหมดแล้วนะครับ ตัดดับตัดอะไรหมดแล้วนะครับ ผมก็ ไม่มี อะไรแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปดูแนวทางตัวเลขกันแล้วครับ เราก็มาดู คลิปคำเตือนกันเลยนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนที่เข้าไปดูแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่สามสิบ เอ็ดนะครับ เรามาดูโค้งสุดท้ายของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ผมก็ ให้หกสองบนนะครับ ให้หกสองบนไปลงล่างนะครับ ผม เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก ก็ ห้าสามศูนย์นะครับ ข้างล่างหกสองนะครับผม ไปออกข้างล่างหกสองตรงๆนะครับ แต่สามศูนย์แอดไม่ได้ตัดมานะครับ ผมไม่ไม่ได้เอามานะครับว่าสามศูนย์ในคลิปที่สองนะครับคลิปอ่าคลิป ที่บนอย่างเดียวนะครับ ก็เข้านะครับผมเข้านะครับศูนย์สามนะครับ เป็นตัวกลับนะครับ ก็ วันนี้ก็เข้าไปศูนย์สามนะครับส่วนหกสองก็ลงล่างนะครับ ผมก็ ตรงๆนะครับ ก็มาดูกันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมีเลขอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ พี่น้องก็ อย่าลืมช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์และถ้าชอบถ้า ก็ติดตามนะครับ ให้ติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ให้ติดตามนะครับ ผมก็ อยากจะดูในทางต่อเนื่องก็กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็แนวทางจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ก็แอดก็ทำแค่ แนวทาง ของตัวเองเท่านั้นนะครับ ผมสูตรของตัวเองเท่านั้นนะครับ สูตรคนอื่นไม่ได้ทำนะครับ ผมก็ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับผมก็ เป็นช่องใหม่นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะดูนะครับอยากจะดูอยากจะติดตามนะครับ แนวทางของรัฐบาลแนวทางต่างประเทศนะครับผมแนวทางต่างประเทศก็มีลาวมี ฮานอยนะครับก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง ก็เข้าไปดูได้ที่ช่องลัคกี้ช้างนะครับผมลัคกี้ช้างนะครับ ลัคกี้ช้างนะครับผมลัค ลัคกี้ ช้างนะครับผม เนี่ยครับเข้าไปดูได้นะครับพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับผมก็ พิมพ์เข้าไปดูได้นะครับ ลัคกี้ช้างนะครับผมจะมีแนวทางรัฐ ไม่ใช่รัฐบาลไทยขออภัยครับแนวทาง เอ่อ ฮานอยแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับก็ มีเข้าไม่หลุดนะครับแต่ฮานอยนี่เข้าเกือบทุกวันนะครับผมเข้าทุกวันนะครับทุกวันนะครับอาทิตย์หนึ่งจะผิดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับบางอาทิตย์ก็สองอาทิตย์ติดต่อนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับผม สำหรับแนวทางต่างประเทศนะครับ อ่ะก็มาดูกันคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้วันนี้ออกไวหน่อยนะครับออกวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับผม หยุดยาวหยุดหกวันเลยนะครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับผมหยุดเที่ยวนี้หยุดยาวนะครับก็เพิ่มอีกวันหนึ่งคือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกแล้วนะครับรัฐบาล นะครับผมอ่ะมาดูกันครับ สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับผม รูดบนนะครับรูดวิ่งบนนะครับวิ่งนะครับ คือ ห้ากับสี่นะครับห้าเด่นห้ารองสี่นะครับห้ารองสี่นะครับผม จับคู่นะครับ ห้าศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า เก้าห้า แล้วก็สองห้า เก้าสี่ หลักร้อย หลักร้อยก็มี หนึ่ง สี่ แปด เก้านะครับ หนึ่งสี่แปดเก้านะครับผมหลักร้อย จับคู่นะครับจับคู่ก็จะได้ หนึ่ง ศูนย์ห้า หนึ่งเก้าห้า หนึ่งสองห้า เก้าศูนย์ห้า ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับบนนะครับ ต่อมาล่างนะครับล่างล่างนี่ ให้เจ็ดนะครับให้เด่นเจ็ดนะครับผมเด่นเจ็ดรองหกนะครับ เด่นเจ็ดรองหกนะครับผม ก็มีสี่หางเช่นกันนะครับศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดนะครับ ก็ มีสี่หางเช่นกันนะครับผม สี่คู่นะครับ เด่น คือสองเจ็ดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางตัวเลขวันนี้นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ คิดว่างวดนี้นะครับไม่น่าจะพลาดอีกนะครับผมน่าจะเข้าต่อเนื่องนะครับก็จะน่าเข้าต่อเนื่องนะครับผม สำหรับ สำหรับล่างนะครับล่างมีคู่เดียวนะครับก็แต่ แอดก็มั่นใจอยู่คู่เดียวนะครับแต่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ดก็ไม่น่าทิ้งนะครับผมไม่น่าจะทิ้งนะครับก็น่าจะ ได้นะครับน่าจะได้นะครับผม ก็กันกันกันไว้นะครับ เพราะได้ทุนคืนนะครับผมก็ ครับสำหรับตัวเน้นสามตัวนะครับก็มีหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งเก้าห้าแล้วก็หนึ่งสองห้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดปีหกหกนะครับบน วันที่ห้านะครับรองสี่นะครับผม ล่างฟันที่เจ็ดรองหกนะครับจับคู่บนนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า เก้า สี่นะครับเด่น เด่นมากที่ศูนย์ ห้า เก้า ห้าแล้วก็สอง ห้านะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ หลักร้อยก็ เด่นที่หนึ่งนะครับหลักร้อย ใครไม่ชอบหนึ่งก็เอาตัวอื่นได้นะครับคิดว่าหลักร้อยวันนี้ไม่พลาดแน่ครับไม่พลาดนะครับก็ ใครชอบตัวไหนก็จับไปใส่เป็นหลักร้อยได้นะครับผมสำหรับหนึ่ง สี่ แปด เก้านะครับหนึ่ง สี่ แปด เก้านะครับสามตัวก็ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้าแล้วก็เก้า ศูนย์ ห้านะครับส่วนล่างนะครับวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดรองหกนะครับผมก็ได้จับคู่นะครับศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดแล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ไม่น่าจะพลาดนะครับวันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับขอให้ โชคดีนะครับผม เฮงๆรวยๆนะครับผมก็ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทั้งไปแล้วก็กลับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ